ชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุญใหญ่โชคใหญ่จะหล่นทับในรอบ สิบสอง ถึงจุดสูงส่งในดวงชะตาในรอบ สิบสอง นะบางท่านนะครับจะมีความก้าวหน้าโอกาสชีวิตจะขยายตัว ได้ขั้นได้ตำแหน่งบางท่านพบรักบางท่านลงเอยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนื่องจากเป็นในรอบ สิบสอง ปี ที่ดาวแห่งกุศลเป็นอาจารย์แห่งทวยเทพจะโคจรเข้าทับดวงชะตา และได้ตำแหน่งมหาอุด ดังคำโครงโหราศาสตร์ที่ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า มหาอุด พระฤหัสจะมั่งมียศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งช้างม้าฆ่าคนพลการเป็นอาจารย์รู้วิชาปัญญาดี ผิวพระพฤหัสเป็นมหาอุดจักเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์ช้างม้ายวดยานธัญญาหารมากมายมิขาดนะทั้งเป็นผู้มีปัญญากล้าหาญชาญชัยมากมีคำกล่าวคำโครงไว้ในแง่ดีนะครับดาวพฤหัสคือเทพแห่งปัญญาเทพแห่งการศึกษาเทพแห่งองค์ความรู้ เทพแห่งความสำเร็จโคจรทับดวงชะตาในรอบ สิบสอง ปีเกิดความยิ่งใหญ่ในชีวิตในตั้งแต่ สอง ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตา แรงบุญเก่าอยู่ที่บุญเก่าในพื้นดวงชะตาที่เกิดมาซึ่งเป็นลายเซ็นของจักรวาล นะที่เซ็นมาจากวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดลัคนาราศีกรกฎไม่ใช่ว่าดวงจะเหมือนกัน อยู่ที่เวลาตกฟากที่แตกต่างตำแหน่งดวงดาวแต่ละคนมันก็จะแตกต่างนะครับนะในเขาเรียกว่าลายเซ็นจักรวาลนั่นคือเป็นตัวอ่านกรรมถ้าราชตาดีเนี่ยในรอบสิบสองปีเกิดมหาโชค เนื่องจากพฤหัสทับ นะแต่ว่าถ้าใครสิ้นบุญ นะครับก็จะตายไปเกิดสวรรค์นะฮะหมดอายุขัยอะนะในปีนี้ ถ้าว่าดาวพฤหัสบดีเป็นมหาโชคเป็นสวัสดีเป็นยศศักดิ์เป็นหลักฐานจะมีความเป็นหลักฐานมีความเป็นหลักแหล่ง นะได้โอกาสได้ความก้าวหน้าเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวสุภะด้วย มาทับดวงชะตา นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ต้นต้นปีก่อน คือต้นปีเนี่ยจนถึงประมาณสิบสามพฤษภาคมนะยังเป็นจังหวะที่ดีอยู่ที่พฤหัสอยู่ในจุดลาภบางท่านมีโชคจากผู้ใหญ่มีโชคจากท้าวพญานะบางท่านได้ลาภพ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะบางท่านเนี่ย ช่วงพฤหัสอยู่จุดลาภเนี่ยได้การหนุนได้การสนับสนุนเนื้อหอมกับคนที่อาวุโสกว่าบารมีมากกว่า <coughs> ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่จุดลาภได้โชคจากต่างประเทศได้โชคในการทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศ นะครับได้ความก้าวหน้า นะครับก็เปลี่ยนไปได้ได้ลาภพ่อผู้ใหญ่นะฮะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมดาวพฤหัสยังเล็งไปในจุดที่เรียกว่าปุตตะ ฉะนั้นต้องระวังคือถ้าใครที่รอปั๊มบุตรปั๊มติดนะครับใครที่ไม่พร้อมก็ต้องระวังนะครับ นะก็อย่าประมาท แล้วก็ดาวพฤหัสบดียังตีโกนเข้าไปหาดาว ในเรือนปัตตนิด้วย ทำให้ในดวงชะตาเนี่ย ก็อาจจะใครโสดอาจจะมีคนมาชอบได้นะครับมีตัวเลือกมาให้ดูใจ นะเกิดขึ้นในช่วงก่อนพฤษภาเนี่ย นะครับค่อยๆดูไปนะจริงๆการตัดสินใจเรื่องของความรักเนี่ยให้รอหลังสองตุลาคมจนถึงยี่สิบสามธันวาคม นะครับ จะเป็นช่วงจังหวะดีๆในความรัก นะฮะเพราะความดาวความรักเนี่ย ถูกพฤหัสบดีเล็งดาวเจ้าเรือนปัตตนิบางคนได้หุ้นส่วนได้คู่ค้าได้โชคจากคนรักมีตัวเลือกเข้ามาถ้าใครใช่คู่ความสัมพันธ์จะแนบแน่นถ้าใครไม่ใช่จะมีตัวเลือกที่ดีกว่า เข้ามาในรอบสิบสองปีที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือที่เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลหรือเป็นคนที่มีบุญเก่าสัมพันธ์กันนะครับนะก็จะเกิดขึ้นได้ นะใครที่เป็นมีบุญเก่าสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ไปในทางดีๆมากขึ้น แล้วใครรอเรียนต่อนะปลายปีนี้นะครับเหมาะเจาะมากนะครับเพราะพฤหัสเข้าสู่ทับดวงชะตาจะได้ครูอาจารย์ที่ดีได้องค์ความรู้ที่ดีมันแปลว่าได้พัฒนาตัวเองก็ได้นะการพัฒนาทักษะต่างๆนะครับจะเป็นองค์ความรู้ที่ดีที่จะอยู่กับชีวิตของเราอย่างยวดยาวอย่างยาวนานอย่าง ยั่งยืนการเรียนรู้อะไรในช่วงสองตุลาจนถึงยี่สิบสามธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่องค์ความรู้จะสามารถสร้างความยิ่งใหญ่สร้างความก้าวหน้าให้กับเราได้เพราะดาวความรู้เนี่ยเป็นมหาอุดทับดวงฉะนั้นในช่วงนี้ เหมาะอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่ เหมาะโฟกัสไปกับชีวิตให้มาก นะสองตุลาถึงยี่สิบสามธันวาจริงๆเราก็วางแผนไว้แต่ต้นปีก็แล้วกันแต่จังหวะที่มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างคือสิบสามพฤษภาจนถึงสองตุลาซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นจุดวินาศช่วงนี้ให้ระวังผิดใจกับผู้ใหญ่ได้ง่าย ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่มีเรื่องอึดอัดคับใจเพราะผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าพ่อแม่ ครูบาอาจารย์หรือคนที่ใกล้ตัวที่บารมีสูงกว่า คนที่เคยอุปถัมภ์อาจจะต้องตีตัวออกห่างหรือเขาย้ายหนีไปเราย้ายหนีออกไปในช่วงนี้หรือว่าเกิดการขัดใจ ทำคุณงามความดีแล้วมันไม่ค่อยปรากฏในช่วงสิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาแต่ในช่วงอื่นในปีนี้นะครับเกิดสิ่งดีๆจะคิดถูกทำถูกการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเนี่ย ห้ามไปตัดสินใจช่วงสิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาเพราะว่าดาวพฤหัสเข้าจุดวินาศมันหมายถึงการคิดผิดทำผิด นะฮะแล้วต้องระวังศัตรูในที่ลับ ศัตรูจะเป็นคนใกล้ตัวในปีนี้ นั้นโดยเฉพาะในช่วงสิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาเนี่ยนะครับเกิดศัตรูได้ง่าย นะในช่วงนี้ก็อย่าทำแบบอย่าประมาทจะพูดอะไรจะทำอะไรก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะครับเกิดศัตรู ที่แฝงมาคล้ายมิตรก็ได้นะจะเข้ามา ในปีนี้เนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยจะย้ายจากจุดมรณะเข้าสู่จุดสุภะ ในช่วงประมาณสิบเก้าพฤษภาจนถึงยี่สิบสามสิงหานั่นคือดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะย้ายเข้าสู่จุดสุภะเขาเรียกปัตตนิสุภะ เนี่ยปัตตนิสุภะเนี่ย สิบเก้าพฤษภาจนถึงยี่สิบสามสิงหาแปลว่าได้ความเจริญจากต่างเพศหรือมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมีการศึกษาดีมีวาสนาสูงเข้ามาก็ได้นะ นะหรือได้ความเจริญจากต่างเพศที่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะครับในการช่วยเหลือจากต่างเพศก็ได้ แล้วรวมไปถึงว่าในปีนี้เนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ย เข้ามาอยู่ในจุดวินาศก็จริง แต่ยังตีโกนไปในจุดพันธุนะครับโอกาสในการได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะได้อสังหาริมทรัพย์ได้สิ่งปลูกสร้างในปีนี้ นะจะเกิดขึ้น นะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ใครที่รอปั๊มบุตรจะได้บุตรที่ดีมาเกิดก็ปั๊มทันทีนะ ใครรอรับลูกน้องรับมาเลยจะได้ลูกน้องมือดีเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ใครเป็นครูอาจารย์ใครเป็นแพทย์เป็นหมอทำงานด้านสายสุขภาพทุกประเภท ทำงานด้านการสอนทุกประเภทการถ่ายทอดความรู้ทำงานด้านที่ปรึกษาการเงินการธนาคารต่างๆจะมีความสำเร็จมากเป็นพิเศษเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นทับดวงในช่วงสองตุลาจนถึงยี่สิบสามธันวาคม แต่ต้องบอกว่าทุกอาชีพแหละ เพราะว่าพฤหัสทับในรอบสิบสองปีถ้าพฤหัสเดิมคุณดีนะ คุณจะมีความสำเร็จเกิดโชคเกิดชัยเกิดความเจริญเกิดชื่อเสียงเกิดความก้าวหน้าแต่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอลีเนี่ยก็ต้องระวังสุขภาพบ้างแต่มีอะไรก็เจอหมอดีรักษาได้ยาดี ใครที่มีหนี้สินหนี้สินในปีนี้จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะดาวเสาร์จะยกออกจากการเล็ง ในเรือนการเงินมาสองปีครึ่งนะครับแสดงว่าหนี้สินมันจะมีการผ่อนปลนผ่อนคลายนะฮะหรือหมดหนี้ได้นะครับในปีนี้หรือเบาบางลงไป ในปีนี้เพราะว่าเสาร์มันจะกลับมาอีกรอบนึงอยู่แต่ว่าหมายถึงปีนี้หนี้จะลดแล้วก็ ในดวงชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้รับมรดก มีโชคจากทางไกลมีโชคจากการแสวงหาลาภผลต่างถิ่น ใครที่รอจัดการมรดกจะสำเร็จอยู่ดีๆได้โชคจากสิ่งที่เรียกว่าความเป็นความตาย ได้โชคจากคนเจ็บคนป่วย มีโชคจากคนที่มีปัญหาสุขภาพ นะฮะในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นน้ำหนักของดวงชะตาที่สามารถก้าวขึ้นจุดสูงสุดจากต่ำไปสูงสุดได้เพราะว่าดาวมหาอุดแปลว่าสูงสุดเนี่ย จุดสูงสุดเนี่ยทับดวงชะตาสองตุลาจนถึงยี่สิบสามธันวานะครับอันนี้ผมมา guideline ให้แล้วนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปวางแผนชีวิตนะฮะจะทำอะไรให้โฟกัสให้มากเพราะว่าดาวกุศลจะหล่นทับในรอบสิบสองปีทายรวมๆนะทางช่อง TikTok Facebook YouTube เนี่ยเป็นการทายเฉพาะดาวจรไม่ได้ดูดาวในพื้นดวงเดิม ก็คือไม่ได้ดูวันเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะแต่ละคนมันแตกต่างนะครับวิถีชีวิตมันเลยแตกต่างเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับของ แฟนคลับที่มาดูดวงกับผมนะครับเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับตรงมากคำแนะนำต่างๆจะนำไปทำตามขอบพระคุณค่ะคนนี้บอก เคยดูกับอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจริงหมดเลยเลยกลับมาดูอีกรอบคนนี้บอกนี่ทายไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ถามอะไรเลยนะทายแบบไม่ได้ถามคือทายไปก่อนอยากขออาจารย์ยืนยันว่า ลัคนานี้จริงไหมคือมันตรงมากเดือนมิถุนาจะไปอังกฤษค่ะสิบห้าวันและกำลังดูใจพ่อม่ายต่างชาติอยู่ค่ะ คือเวลาดูดวงเนี่ยเราจะเน้นสถิติในการทายเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกสิ่งที่อาจารย์ทำนายมันเกิดขึ้นหลายเรื่องตรงมาก คนนี้เนี่ย คุณหมอแม่นมากๆครับขอบคุณมากๆครับเนี่ยอันนี้ดูแบบคลิปเสียงก็มีนะดูแบบคุยสดก็มีชื่นชมการทำนายมากๆค่ะตรงมากคนนี้บอกเกิดอุบัติเหตุตรงตามคำพยากรณ์ในวันที่ยี่สิบหก เดือนนี้ประมาณนี้กำลังทำเรื่องกู้บ้านค่ะอาจารย์ตรงมากถามอีกนิดครับเหตุการณ์จะเรียงลำดับข้อเป็นข้อๆเลยไหมแต่ผมยอมรับว่าอาจารย์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับสองเรื่องตำแหน่งผมได้มาแล้วเมื่อต้นปีแสดงว่าไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ทำนายแม่นมากครับขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ก็คือเราทายเป็นข้อๆประมาณยี่สิบห้าข้อถึงสามสิบข้อเป็นภาพรวมหนึ่งปีว่าจะเกิดอะไรบ้างภายในหนึ่งปีเป็นเรื่องเด่นๆนะครับดูเฉพาะเหตุการณ์บุญและกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ถามเวลาดูดวง ก็คือยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคือใครอยากดูดวงเชิงสถิติเนี่ยนะครับมาดูกับผมถึงผมมาเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแต่ก็มาจริงจังตอน เรียนจบมหาลัยแต่ก็ศึกษามา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ดูดวงมาเยอะแล้วเก็บสถิติต่างๆมามากมายนะครับสำหรับท่านใดบางคนเนี่ยคือ เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับคือเขาเขาแบบว่าอยากจะสร้างเงินด้วยตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับสามีต่างชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มาเรียนคอร์สโหราศาสตร์คอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ได้หกเจ็ดหลักต่อเดือนเลยนะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์คอร์สเนี่ยมันผมกลั่นกรองมาเอาเฉพาะที่ทำนายได้จริงที่ผมใช้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ก็กลั่นกรองทั้งบทกลอนนะทั้งองค์เกณฑ์ต่างๆนะฮะสิ่งที่จะทำให้เราพยากรณ์ดวงได้และพัฒนาต่อยอดได้คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนมากผมมีมีทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียว ฝรั่งคนนั้นเขาไปบอกเอาดวงแฟนเขาญาติเขามาดูญาติเขาไปบอกเพื่อนเขาอีกคือผ่านไปสามเดือนเนี่ยรายได้เขาหกเจ็ดหลักต่อเดือนถ้าท่านใดสนใจคอร์สเงินล้านนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์สร้างเงินล้านด้วยองค์ความรู้การลงทุนสินทรัพย์แบบความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราและผลิตเงินให้เราตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะท่านใดอยากจะเรียนนะนะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยเลือกเวลาเรียนเองได้เรียนได้ซ้ำตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดนะนะครับวันนี้สวัสดีครับ